ครับวันนี้เป็นผ้าลายโบราณแต่ประยุกต์ขึ้นมา ที่เรียกว่าอลูซีม ดูสิ มันเป็นยังไง แล้วเป็นเส้นเหมือนเกลียวเชือกตั้ง อันนั้นคือกระนิว ผมเคยบอกอยู่เสมอว่ากระนิวคืออะไร กระนิวคือเอาเส้นไหมสองเส้นมาตีควบกัน ตีควบกันให้เป็นเส้นเดียว แล้วก็ทอให้มันเป็นลวดลายแนวตั้ง จึงเรียกว่ากระนิว แต่ภาษาทางนี้เรียกจ๊ะกระนิวคือใส่กระนิวนี่อันนี้เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งในการทอแทนที่จะเป็นพื้นเรียบๆไปเขาก็เอามาขั้นซะขั้นในทางดิ่งนะครับขั้นในทางดิ่งให้มันเป็นช่องเป็นตารางขึ้นมาอ่าเป็นเป็นร่องขึ้นมาไม่ใช่เป็นตารางเป็นร่องนะครับจากบนลงล่างในทางดิ่งดูสิครับแล้วก็ใส่สีแดง มีอยู่เมื่อสัก หลายปีก่อน ชอบผ้าเชิงแดงหรือตีนแดง ก็เขาก็ทำขึ้นมา อันนี้เป็นผ้าอลูซีมของสุรินทร์ ลายนี้เป็นเป็นช่างทั่วๆไปในพื้นบ้านจะทอเป็นอลูซีมอัมปรม ราชวัตรพวกนี้จะเป็นช่างอีกแบบโบราณโบราณเขาจะทอกัน เป็นสีอะไรนี่สีออกเหลือบนะครับเหลือบอมม่วงเห็นไหมครับอมม่วงแล้วก็ออกไปทางแดง แดงอันนี้เป็นแดงลักษณะของแดงแดง คลั่งคล้ายๆสีคลั่งย้อมแต่ไม่ใช่อันนี้เป็นสีวิสาสนะครับ สองเมตร สองเมตรสองพันเก้า ลดไม่ลดติดต่อเข้ามาจะได้รู้กันว่ามันลดไม่ลดทำไมงั้นไม่ไม่รู้หรอกครับถ้าติดต่อเข้ามา ตามหมายเลขตามช่องทางที่ให้ไว้ เบอร์โทรศัพท์เป็น ไอ ดี ไลน์ แล้วต้องการคุยทางไลน์ อ่าไลน์คอลคือโทรศัพท์ทางคอนั้นทางไลน์นั้น ให้ save เบอร์ลงไปเบอร์หนึ่งเบอร์ใดหรือจะ save สองเบอร์ก็แล้วแต่ นะครับไลน์จะดีดขึ้นมาแล้วคุยกับลุงชัยผ้าไหมสุรินทร์ก็คือตัวตัวตัวคนนี้แหละครับสวฟันหลอเนี่ยแหละครับ ผ้าสวยไหมครับสีถูกใจไหมแล้วราคาก็ไม่แพงเอง สองพันเก้าร้อย เองครับติดต่อเข้ามาลดถ้าไม่ติดต่อเข้ามาไม่รู้ ไม่รู้เรื่องกันแน่นะแล้วก็วันนี้ก็เลยเป็นเป็นวันอาทิตย์ก็เลยใส่สีแดงก็มาเจอสีอันนี้เข้าถูกตาต้องใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้านะครับแล้วก็ กดติดตามน่ะเวลาลุงชัยโพสต์อะไรถ้าชอบผ้าไหมนะครับ มันก็จะดีดขึ้นไปหาคุณเองจะไปเตือนคุณเองว่ามีภาพเขาโพสต์ใหม่แล้วนะ ถ้าไม่ชอบเสียงก็ปิด ตัดคำว่าเสียงเตือนมันก็จะเป็นตัวดีดขึ้นมาเป็นตัวสัญลักษณ์ เป็นจุดหรือว่าเป็นตัว N นะตามที่โทรศัพท์โทรศัพท์ของผมมีนะของผมใช้ทั้งซัมซุงทั้ง หลายยี่ห้อ แต่ที่ดีที่สุดก็คือใช้อันอาที่แท็บเล็ตที่กำลังขายอยู่นี้เป็นแท็บเล็ตกับเป็นมือถือตัวน้อยตัวเล็กนะครับที่ติดติดตัวไปไหนได้ถ้าเป็นแท็บเล็ตตัวใหญ่พกยากนิดนึงแต่ถ้าคุณติดต่อกรุงชัยแล้ว ศูนย์ แปด หก สี่ หก แปด หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ นั้นเป็นตัวเล็กใส่กระเป๋าไปไหนเรื่อย จะติดต่อได้รวดเร็วกว่าจะโต้ตอบได้เร็วกว่าแต่ถ้าเป็นศูนย์ แปด แปดเป็นแท็บเล็ตตัวใหญ่นั้น ก็เอาไปบ้างบางทีมันก็ลืมนะครับเป็นไปใกล้ๆก็ไม่ได้เอาไปถ้าไปไกลๆก็เอาไปด้วยเพราะว่าถ้าไปนานก็เอาไปด้วยก็ติดติดกระเป๋าไปด้วยอันเนี้ยดูสีครับถูกตาต้องใจไหมครับถูกตาต้องใจ ติดต่อเข้ามาครับแล้วคอยติดตามติดต่อกันไว้จะมีอะไรอะไรสวยๆเข้ามาในราคาลดทุกผืนนะครับลดทุกผืนยกเว้นตั้งแต่หมายเลขเจ็ดหนึ่งเจ็ด ขึ้นไป ยังไม่ลดครับถามว่าทำไมเข้าไปดูใน ดับเบิลยู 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 ผ้าไหมสุรินทร์ ดอท คอม หรือลุงชัยผ้าไหมสุรินทร์ถ้าเข้าไปดูลุงชัยผ้าไหมสุรินทร์นั้นจะอยู่ที่ที่หน้าเพจอย่างเดียวแต่ถ้าคุณเข้าไปที่หน้าหน้าร้านในในในเว็บ เป็น ดับเบิลยู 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 ผ้าไหมสุรินทร์ ดอท คอม หรือพิมพ์คำว่าผ้าไหมสุรินทร์ ดอท คอม ผ้าไหมสุรินทร์จุดแล้วก็ คอม เท่านั้นแหละครับ เห็นหมดเลยคุณจะเอาผ้าแบบไหนมีบอกหมดมีประเภทบอกหมดเลย ยกเว้นอย่างเดียวไม่มีผ้าขาวม้าไม่มี นะครับไม่มีผ้าขาวม้าแล้วถ้าผ้าเป็นถิ่นอื่นมีไหมไม่มีครับ จะมีเฉพาะผ้าของสุรินทร์อีสานใต้ใกล้เคียงกันมีแต่ถ้าเป็นผ้าของแพรวาของอีสานเหนือไม่ได้เอามาขาย ต้องเรียนเอาไว้อย่างนี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ